ดิอยู่สายแห้งๆเลยตัวนี้ เอ้านี่ดิ
อืม
อุ้ย โอ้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 ย
นี่เด้อโอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสามีน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่น้อยกับพามาหาเลาะโซเขียดจ้า มาพบกันในวันที่ ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้า ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิโซสิมันบ่นะแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ลงโดมมาหาเขียดมาหาโซเขียดจ้ะไป นี่แต่ก็นี่ ตัวแรก เขียดทรายจ้ะ
ดินเพิ่นอยากอันนี้เนาะ
แม่นสายอยากอันนี้แห้งเนาะโอ้นี่ดิโอ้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 
นี่เด้ โอ้ เกือบบ่ทัน ตัวที่สองโอ้ตัวใหญ่แฮง
ขาตะลีละ ขาตะลีละป่ะ
คือตาบ่แม่น
นี่หนีว่าเนาะ
ถ่ายเพิ่นอันนี้ก็สิมันก็สิมุดง่ายแหละ
จ้ะ เพราะว่าเขาเคยมาหาแล้วนะใน นี่แม่นบ่
อือนี่ดิ
บ่แม่
บ่แม่น ว่าอยู่สิตัวใหญ่
นี่เด้นะ
อึ่งเลยเด้ว่าหั้นถ้าแม่นนี่อึ่งเลยนี่
ก็ยังมั่นใจ ก็ยังมั่นใจบ่แม่น บ่เห็น
เดี๋ยวสิลงคลิปแหน่เป็นแหน่เนาะแม่น้อยเนาะ
มีสองตัว จ้ะโอ้ยนี่เด้
ไป
นี่
โอ้ ตัวใหญ่อยู่
จ้ะ ถอย มาสิหาในนี้เบิ่ง สายหนาดินสายเพิ่นอันนี้แฮะ นี่เคลียร์เพิ่นขึ้นมา พุ่นน่ะโอ้น้องเขียดทรายจ้า ไปในนี่เบิ่ง
ตั้งแต่เราบ่ได้เบิ่งขึ้นมานำดินก็มี
แม่น เทื่อก็บ่เห็นเพิ่น เทื่อก็ ปวดโศกกายเพิ่นเนาะ โอ้เสียงไก่ จีบจนเตะ อยู่สายอันนี้
ที่เราเคลียร์ขึ้นมารอบหนึ่ง
จ้ะ ลงง่ายเมื่อแรงเพิ่นก็ขึ้น ออกไปหากิน แย่งซอยกันเด้อ มีตัวเดียวบ่ ว้า ตอนนั้นเรามาสูบก็ได้อยู่เนาะมื้อแรกนะคะ
แม่นครับ
รอบแรก แต่ว่า
อืมบ่มีตัวใหม่มาอยู่บ่จ๊ะ
ไปไสเบิดล่ะ ยังบ่ได้มาหาดน ดี
เขียดทราย
นี่ โอ้ย ก็สิมีเป็นหม้องแหละ หม้องเพิ่นอยู่หม้องเพิ่นบ่อยู่ เราต้องหา
อืมแม่นบ่
อ๋อแม่ <laughs> ตื่นเต้นกว่าบ่โซอีก อึ่งน้อย โอ้ย
อืม
อุ้ย เป็นหยังบ่นี่
บ่เป็นหยังเพิ่นฮ้องซื่อๆแค่ถือเพิ่นซื่อๆ
<laughs> เคลียร์เบิ่งว่าหั่นน่ะหลุดลงไปโอ้
อื้อ ตื่นๆเลย เห็นเพิ่น
เอาแบบใหญ่
เห็นแต่ห้อยเพิ่นอยู่
ยุ่งสิบ่บัดนี้แต่ก็ เฮาน่ะมองข้ามเพิ่นแบบนี้ว่าเพิ่น สายบ่เลิกว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะ
แม่นเฮ้ย
โอ้ บ่ทันเขียดน้อย เขียดน้อยเขียดน้อยโอ้โอ้
กระโดดไปต่อหน้าเลย
เพิ่นอยู่นำอันดินแตกเหือบจังซี่
ก็สิเริ่มเข้าเหือบแล้วล่ะ
โอ้ ไปหลายตัวแล้วเด้นี่
สองตัวนะนั่น
นั่น เขียดน้อยเพิ่นเร็วแฮงเด้ มันบ่คือเขียดอันสายเด้ เอาละ
เห็นบ่
ออกก่อนตัดออกก่อน ดิอยู่สายแห้งๆเลยตัวนี้ เลิกแน่เนาะเพราะว่ามองเคยนี่เด้
นี่เด้ วันนั้นเคยขวด
นี่
วันนั้นเคยมาสูบแบบก่อนนะ
แม่นจ้ะ เบิ่งดูนะ
เห็นบ่
หากไผ ดินคือแข็งนะตัดออกก่อน กวดลงไป
บ่แข็งได้เบิ่งแหน่สั่นที่เคยโศกพี่น้อง
มีสั่นแข็งเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ บ่เห็น มาโศกหรือว่ามีผู้มาโศก นำเราบ่อันเราโศกเลิกปานนี้บ่
อืม
เราโศ
ต้นกับต่อครับผม
จ้ามองเห็นไหม บ่คือว่าสิมี ดินจังสิ
ดินตื่นๆเนาะ
เดี๋ยวจะเอ้ยนี่ดิ
นี่ดิ
นี่ ตัวที่สอง
นี่ดิเห็นไหม
ไหนบ่แม่นหาใครอุ้ย
นี่ดิแม่นเลยเนาะ
แม่น เฮ้ย
แต่ก่อนเห็นขยับอยู่
นี่ เดี๋ยวแต่มองเขาอยู่อีหลีตัวนี่ มองบ่ เป็นตะอยู่ผัดอยู่เนาะ
แม่น นี่ดิ
ว้าย นี่
ดินแข็งๆเนาะ
จ้ะ ดิน แม่นอยู่ แม่น
ตัวมันก็อยู่หลักของเพิ่นดีเด้
แม่นมันโตก็อยู่เลย แข็งแห้งแล้วเนาะ
อยู่ที่ความสามารถของเพิ่นเนาะ
พี่ว่า อ้าวเขียดน้อย เขียดน้อยก็มกแสบคือกัน แต่ว่าถามว่าจับเอายังมันคือนั่นเต็นหลายได้เขียดเนาะ
หมดแล้วบ่
จังหวะ ที่แหละคือที่คือคือเนาะ
แม่นครับผม
นี่หลาย บ่ได้ไปแถวหวยเลย โอ้ยเฮ็ดแขวขวดไปขวดมาโอ้เลิกปานนี้บ่อยู่แล้วแต่ก็ดินมันแก่นแฮะ
แล้วเราจะได้ไปหม้องเก่าเราอีกบ่
น่าจะ <laughs> หนึ่ง นี่ ที่สอง แต่ว่าตัวใหญ่บ่สูอยู่มองอันเข้าไปใส่หัวเนาะ อืม ไปแล้วก็ มีไหมจ๊ะ หมองละโตสองโต มันเป็นหาสายบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
หาสาย กระจิบกระจอกกระจอกกระแจก
นี่ดิ
ไหนโอ้ย เขียเลยเขียดแล้ว คนตาดีเนาะ
อืมโอ้
ว้ายคือตัวใหญ่แท้ปุ้ย
ยตัวใหญ่แท้
หาอยู่หากิน แบบ ธรรมชาติเด้อจ้ะ เอ้ยตัวอะไรโมเมนโมเมน
บ่แม่นเนาะ
ขี้โก้
ก็ต้องกับคุบนะ
ผู้ขี้เข็บ
บัดละบ่อยู่นี่
เนาะ เห็น
อืม
หลายตัวอยู่เด้
บ่อยู่เลิกปานนั้นดอกแต่ก่อนว่า
อืมแล้วมีมันก็บ่อยู่เลย
เนาะตอนนี้เปลี่ยนหม้องใหม่ครับผม มาใหม่ใหม่
เขียนหน่อย
อันนี้ทรายงามอยู่เนาะ
จ้ะ แต่ว่าบ่แม่นสายอันนั้นนะ เป็นสาย ห่วยที่มีแต่ใบตองนะ เขียดอยู่ไหนจงออกมา คือบ่เห็นเขียดสาย มองนี้ว่าเคยมาพอจะเกิดเลย แต่ว่าก็มาน้ำฟังโดมเนาะ
แม่นครับผม
สายเพิ่นก็สิ มันเป็นสายเจ็บๆเว้ยเจ็บคัก
แก้มแห้งบ่
แม่ นี่กำลังเห็นเขียดสายมองนี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นแบบหยาบเนาะ
เป็นสายหยาบ
หยาบ อืม
นั่นเด้
ปัจจุบันอยู่นำทรายหยาบเนาะ
แม่นจ้ะนี่ สายเรียบๆบางหันบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
ถ้ามีมันก็ปีนปุ๊บขึ้นมาเลยล่ะก็มาเจอกับเสียมค่ะ เอาเบิ่งมื้อนี้ เป็นจังได บางทีเคยหาพี่น้องเพิ่นมาหาเนาะ
แม่นครับผม
เฮากำลังว่าสิย่างลงไปจ้ะก็มีเพิ่นคอดอยู่หั่น เฮาก็เลยมาหม้องใหม่ เขียดหรือกบ
เขียด
เขียด เนาะ โซบ่ถือจ้ะว่าอยู่
คือเก่ง
คือบ่ออก บรรยากาศเย็นดีเนาะ
แม่นครับผม
ลองดู
น้ำก็เป็นตาเย็นให้ น้ำ
อาเบิ่งดิล่ะ ยามใดเนาะฝนสิตกเนาะ
<laughs> ข่าวว่าทางกรุงเทพนี่ตกเนาะ
อยากเก็บเห็ดแล้ว
ตกลงมาก็ใช้เวลาอีกคือเก่าครับพี่น้อง ใช้เวลาเป็นอาทิตย์พุ่นเดะถึงสิออกเนาะ มีบ่
บ่เห็นเลย บ่นี่
แม่น
แม่นอยู่จ้า ห่างเนาะหม้องนี้เนาะ
แม่นครับผม
แกงใส่น้ำโอ้หมกใส่น้ำเลยหมกใส่ผักหลายๆเนาะ
อืม
เปลี่ยนหม้องใหม่มาอีกจ้ะ
มันเราเคยมา อั่น โศก
จ้ะ
อืม
อือ นั่น สายกวางเนาะอยู่นี่เนาะโอ้ย
อืม ดีดิ
นี่ดิ ตัวใหญ่แท้ โอ้
โอ้ หายากอะ
เอ้านี่ดิ
อืม
โอ้ย หมองเพิ่นอยู่
ใส่มือละเซาใส่เสียมแล้วพี่น้องเพิ่นอยู่บ่เลิก
แม่น ตอนเฮากวาด
นี่ๆๆๆ
ฮะ แม่นบ่
แม่น
เอ้าแม่นคือบ่ติอ้อ้
โอๆๆ ดินทรายนี่ๆมาดู
โอ้ย แนมบ่เห็น
ใส่มือขวัดเอา
จ้า
ใส่เสียมมันบ่ทันใจ
เพิ่นบ่ได้อยู่เอ้ยเบิ่งอ่ะ นี่เด้อกวาดทรายถมเด้ โอ้ยเย็นดีแฮงอยากนอนเด้ เบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ โอ้ ทรายงามแฮงเนาะ
แม่นครับผม
มีอยู่เป็นหม้องจ้ะ แม่นอยู่บ่ บ่แม่น
อืม
เสียงเพิ่น โอ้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 ย
นี่เด้อโอ้
พุ่นน่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวอย่างใหญ่เลย
ขวัดง่ายนะครับพี่น้องเราบ่ต้องใส่เสียมก็ได้ใส่มือเอาก็ได้
จ้ะ อยู่นี่เพิ่นเป็นทรายพื้นใหญ่เป็นทรายหาดใหญ่ ตัวหม้องแก่นก็แก่นแน่ โอ้ มาเล่นดินนำกันเด้อจ้ะ
เห็นเลย หม่องก็สิอยู่ลึกแน่
มีบ่นี่นี่เจสิ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ทันบ่
อันนี่ เพิ่นเอามุมกว้างๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งแหน่ มันสิเป็นหาดทรายใหญ่ๆเลยเนาะ ตะกี้ม่วนแท้ได้มาหลายๆคนมาหา เพิ่นก็บ่ตีเนี่ยมันยามถึงมือเฮา
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
เขาก็ได้หมกแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
แต่ว่าหาบ่หมานคือทุกรอบปานใดเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นก็มาหาคือกันเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
หมานพอได้หมกนี่ล่ะจ้ะมาเบิ่งผลงานเฮาเลย นี่จ้าผลงานวันนี้ ก็ได้แน่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
ขนาดว่า ห่างเพราะว่าเฮามาหลอบสาม
อันดับที่สามแล้ว
<laughs> ในการหาเขียนในหมองนี้น่าจะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
มันพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าพาเปลี่ยนบรรยากาศน้ำแน่มื้ออื่นก็น่าจะเป็นยามหมงปลาเนาะมื้อแลงมันน่าจะพาไปใส่หมงปลาไว้จ้ะ
แม่นครับผม
หาอยู่หากินไกลๆบ้านก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะหมานพอได้หมกพอได้แกงเลยจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำเด้อจ้ามิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่ามิวน้อยสิพาไปหาหยังสิโซสิมานี่หยังแน่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม